อะเพื่อน
ปรับมั่วดี
โอเคนะครับ กลับมาแล้ว ก็กลับสวัสดีนะครับอยู่กับผมอีกแล้วหลังจากที่กดพลาดไปสองรอบ
เปเปปาปีโปปาปีปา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 ปีโปปาปีปาปาปีดาปูปูปีปีโปปาปีปา
ใครมันเปิดไฟเล่นด้วย ใครมันเปิดไฟเล่นด้วย ใครมันเปิดไฟเล่น เดี๋ยวผีมาเดี๋ยวออกล่าทีนี่ดับทั้งประเทศแล้วเฮ้ย
กูรู้แล้ว
นี้อยู่กับแจ็คล่านะครับ
ว่าทำไมผีแม่งรำคาญไอ้เหี้ยนี่กู
ก็
เอาอีกแล้วเหรอ
ว่าไอ้เหี้ยนี่เปิดไง
เจนะครับวันนี้
ให้ดูทล่าอีกแล้วเหรอก็คือเป็นมาเท่าตู่
โอเค แม่ท่านผู้ชม
ที่บอกเลย
หลังจากที่ปิดคลิปเผลอเปิดคลิปมั่วไปสองรอบโอเคกลับมาแล้วทีนี้กูจำ
ใช่
นะครับเอ้ย
เมื่อกี้
เอ้ยทุกคนครับถ้าเกิดถ้าเกิดใครอยากเห็นตอนเริ่มแรกนะครับไปดูช่องผมได้นะเป็น portal Gamer
ไปดูช่องเจเจเลยนะครับ
เออใช่เพิ่งโดนเพิ่งโดนไอ้ไอ้พิชาเขาตะกี้เพิ่งโดนผีเบิร์ดกระโหลกมาปั้งบ้านหาย
ใช่
คือไปเจอไปเจอเป็น
บู
ghost สองรอบติดนะคะแต่ ghost เขานี่มีจุดเขียวขาวนะครับเพิ่มเติมมา
กดออฟไหมอะ
อันนั้นมัน ghost orb เปล่าคุณ คุณคุณดูมั่ว
ใช่ไง ก็คือ ghost orb เป็นจุดเขียวขาวอยู่กลางตัวนาย
แต่คุณไม่เรียกมันว่า ghost orb อะคุณเรียกมันยิ่งกว่าสัตว์ประหลาดอีกอะ
ใช่เดี๋ยววะอะไร อ๋อไม่มีอะไรตาเฟอร์ จากโฉเฟอร์บอกเฮ้ยใครจะบุกเข้าไปดีเราอะ
แต่ ยังไม่รู้วิธีใช้เกมเลย
เอฟไม่มีอะไร วางวางหนังสือไว้นะเอ้ยเดี๋ยวมีใครมาตรวจอุณหภูมิยัง
เองเองเองต้อง เองเองเองต้องวางเองต้องวางเองเองต้องวางหนังสือเว้ย
ลองลอง มีใครมีเครื่องวัดอุณหภูมิบ้างวัดวัดอุณหภูมิข้างหน้า
แล้วผี แล้วแล้วผีแล้วแล้วผีมันจะมาวาดรูปไม่ก็ไม่ก็มาเขียนคำอะไรสักอย่างเนี่ยถ้าเกิดเขียนคำว่าตาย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 ก็มีโอกาสเป็นไอ้นั่นอยู่มีโอกาสเป็นไอ้นั่นอะ hunter ไม่ใช่ hunter ดิเรียกว่าอะไรอ๋อ
เฮ้ย
มอน demon demon
demon อะไรดิ ใครปิดประตูเล่นเว้ย
ใครมีสมุด
มึงเปิดเป็นประตูเพลงแบบนี้ได้ไหมปาปีโฟปาปีปีปาปี
เฮ้ย
แบบปิดเล่นดิเยอะอยู่ๆมีคนบุกเข้าไปแล้วมันออกล่าพอดีที่จบเกมเลยนะ
โฟปาปีปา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 ปี เออใช่
ถ้าเกิดอยู่
กูรู้แล้วว่าทำไมกูรู้แล้วว่าทำไมกูรู้แล้วว่าทำไมมันออกล่าก็นี่ไงก็เพราะว่าไม่เปิดเพลงไงน่ะ
ใครก็ได้วางสมุดดีปิดเปิดปิดเปิดปิดได้ พี่กี้เหมือนกูเห็นผีคานเลยใช่ไหมวะหรือว่าไม่ใช่
ไม่เมื่อกี้เหมือนกูเห็นอะไรขาวๆอยู่ตรงกระดานอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เองถ้าเกิดเห็นแล้วขาวๆจริงๆอ่ะของของเราจะมันต้องใส่แว่นเลยไม่งั้นไม่เห็น
ไม่แต่เขาเห็นด้วยด้วยตาเปล่าแบบเล็กมากเล็กมากเล็ก
เดี๋ยวเจเจขอยืมแว่นหน่อยดิเจเจ
เอาไปนี่พรจากพระเจ้าไม่มีหาเลย
ขอขอยืมแว่นหน่อยดิขอยืมแว่นหน่อย
แป๊บนึง
แว่นเสร็จแล้ว
ไม่มีหาเลยเลย ไม่มีหาเลยเลย
ไม่ไม่มีไม่มีอะไรอะค่ะทำไมเขาเห็นอยู่คนเดียวอะ
มันยังไม่มีผีเลยแล้วนะเดี๋ยวขอเปิดดูไปใครก็ได้ส่องไฟฉายไว้ก่อนดิ
แล้วก็วัดอุณหภูมิเดี๋ยวกูจะใช้เครื่อง ที เอ็น เอฟ กูจะวางหนังสือไว้ตรงไหนดีวะ
อ๋อมันออกล่า วะไม่ออกล่าไม่ได้หรอ เข้ามาดี ไปไหนอ่ะ
อืมมองไม่เห็นเลยนะ
เออกินเข้าเนาะ ไม่กล้าเข้าจริงดิ จับปิด
อ๋ออ๋อ เฮ้ย
มันดูมันดูมันเล่นดูมันเล่นปิดเปิด
คือเล่นกันกูจะไม่รู้แล้วผีอยู่ไหน
แต่ถ้าถ้าเกิดเราหลุดเข้าไปนะแล้วพวกเองปิดประตูเล่นแล้วมันออกล่านะ
กระทืบนี่
ใช่กูกูจะไม่สงสารพวกมึงเลยอะ
โอ้โห
ปิดแล้วล่ะปิดแล้วล่ะ
ปิดเลย
ไอเวรเนี่ย
เอ้ ยออกล่า
ดีนะ
มันบอกให้ออกมา
ไอ้เหี้ยมึงเล่นประตูกันซะน่ากลัวเลยเวน
มันบอกว่าให้อย่าเข้าไปใกล้ประตู
ทำไมวะ
ทำไม
ทำไมวะ กูมันน่ากลัวอะไรเบอร์นั้นเลยถาม
อ้าวงั้นกูต้องวางสมุดไว้ตรงประตูแล้วแหละกูว่าแล้วกูคิดถูกจริงได้
วางเลยเพื่อน
แต่มึงอย่าเปิดประตูเล่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวหนังสือปลิว เขียนสิ
ออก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 มาออกมา
อ่ะเขียนหนังสือไม่เป็นเหรออยาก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 กูก็เขียนไม่เป็นเหมือนกัน
อีกคนนึงก็กลัวหรือเปล่า
เอ๊ะไม่เอามันเสือออกล่านะเว้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เฮียนี่ก็อยากปิดประตูดิ
ไม่ได้ปิดผีล็อกผีล็อก
ออกล่ามันออกล่านี้
หายแล้วกูอยู่ในนั้นซะละ
เดี๋ยวดูให้ผีอยู่ไหม
เนี่ยมันออกล่าจริงมันออกล่า
เห็นผีไหมเห็นผีไหม
แล้วเฮ้ยเอ้ามันเล็งเราเองมันเล็งเรา เอาเองมันเล็งเรา
อะไรใครอ่ะ
มันมาเล็งที่เรา
มีตัวเดียวไหมน่ะ
ไอเออกาวเหรออ่ะ
What the fuck? What the fuck?
เอาเครื่องตรวจมาเลย
ผีอะไรมันคือผีอะไร
เอง
ปาทิ้ง ปาทิ้งดิเฮ้ย เออ อายุอยู่แล้ว ไอ้เหี้ยใครตายวะตะเกีย
กูกูกูเอาคำคำ
ไอ้เหี้ยนี่ขำอีไม่ตายไม่ยังไม่ขำเลยนะ
เอง แล้วแล้วเองไปอยู่ใกล้ประตูลำโพงอะไร
ออกเอออกเอออกเออเออ
เดี๋ยวดูให้ผีอยู่ตรงไหนตอนเนี้ย ถ้าตายแล้วมันจะเห็นผีใช่ไหม
อืม
เมื่อกี้มันออกว่าโหกูเล่นซะกลัวเลย
มันบอกว่าผี
ghost แน่นอน ghost ghost แน่นอน ghost แน่นอน
ว่าอุณหภูมิไม่เย็นนะห้อง
ใช่ เดี๋ยวกูมีแผนละ กดตัว J เป็นการเปิดหนังสือ ghost orb ghost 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 แน่นอน
วางกล้องระยะห้าพันเมตร วางกล้องระยะห้าพันเมตร โอ้น่าสงสารจริงเลย เฮ้ยโลโหพวกเล่นจะเข้าใกล้ประตูตรงหอกแล้ววะรู้ว่ามันรู้ว่ามันจะฆ่าเอง
ไม่มองไม่เห็นก็เลยจะไปดู ก็ตายแบบงงๆ
เอ้า เองไม่เปิดไว้เหรอ
ไม่
เองไม่ได้เปิด
เอาไอ้เหี้ยใครกดวะ
เองไม่ได้เปิด scary ไว้เหรอ
Ghost อีกแล้วอ่ะเบื่อว่ะเจอแต่ ghost
ไม่ใช่ ghost ไม่ใช่ ghost ไม่ใช่ ghost เองไม่ใช่ ghost
อะไร
โค้ดมันชอบตัวโปร่งใสอ่ะ เบื่อว่ะ เล่นเกมอื่นดีกว่าไหมเพื่อน
มามา
อืมอย่า
รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายมา กูอัด
โอเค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 
กูตัด ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะอัดคลิปอื่น
ไม่หลังจากโอเคนะครับ
แป๊บนึง
ใครดูคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะ
เอา
live stream เกม Friday Night Funkin' ประมาณกี่ชั่วโมงเนี่ยหนึ่งชั่วโมงมั้ง
อย่าอย่า live stream เลยมึงมึงโหดจนมึงไม่กล้า live stream แล้วมั้ง
ทุย
เองเองเราขอไปค้นใน Google แบบ ก็ผีชนิดอะไรวะกดออฟ
โอเคสร้างห้องมาเดี๋ยวสร้างห้องเองมา
P O N T E P O I T E R G E I S T.
คืออะไรวะ
เข้ามาเร็ว
หนึ่งมาหนึ่ง มาค้นหาแบบ อย่างนี้นี่เองเองเลือกด่านเดิมนะเอง
เรียกแล้วมาเร็ว
เองเลือกด่านเดิมด่านเดิมเองเอาด่านเดิมเลือกด่านเดิมเองเลือกด่านเดิม
แมปอ๋อแป๊บนึง ออฟฟิศใช่ไหม ว่ามันเขียนว่า
อันนั้นแหละ
ไอเบส
ด่านอะไรวะน่ะ
ด่านด่านอะไรอะด่านปริศนาเฮ้ยเอาเอาด่านนี้เอาด่านนี้เลยเอาด่านนี้เลย
ด่านเดิม
ระดับ insanity
ด่านเดิม
เอาโหมด easy เอาเอาระดับเอาระดับอะไรก็เอาเอาระดับเอาระดับหนึ่งเอาระดับหนึ่งพอ
เลยไหม hard เลย
ไม่เอา ฮะ
easy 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 เออแบบนี้เรายังไม่รู้จัก
เองรู้เปล่า ไอ้รู้เปล่าระดับ hard นี่คือมันมันไม่ได้ให้ลอยมาหาคือมันพุ่งเข้าหน้าเลยเอง คือมันพุ่งเข้าหน้าเลยมันไม่ได้ลอยอ่ะเอง
เราไม่รู้ว่า map อะไรเป็นบ้านเล็กๆอ่ะเราเลือกแล้ว
ไม่นะแบบนั้นมันโคตรน่ากลัวนะเองรู้เปล่า ที่แคบมันน่ากลัวมากเลยรู้ไหมเอง มันที่แคบแคบ
จริงอันนี้กูอันนี้กูไอ้เฮียไอ้เฮียเจเจพูดถูก
วาดรูปก่อนดีกว่า ในเมื่อ
จริงแต่
ก็มีเวลาวาดรูปเยอะนะ
วาดรูปต่อหน้าคลิปเลย
เกมเขาเข้ากันมามันเยอะไอ้อะ
อืมโอ้โห
ไอ้นี่ไม่เสือกมาวาดรูปเล่นชิวๆยิ่งกว่าไม่กลัวผีอีกเลย
เอ็งเอาด่านนี้มาเองคิดยังไงเนี่ย
เราไม่รู้เรื่อง
ไม่ใช่กูก็ว่างั้นว่ะ แม่งน่ากลัวกว่า Demon Demon ที่กูเล่นอีกเดี๋ยวมาพี่เกม
ผิดเกมไม่ทัน
บ้านมันเยอะบ้านโคตรใหญ่อะไรวะเนี่ย
กูโคตรแขวะเกมเขาเลย
โอ้ยเหี้ยโคตรน่ากลัวเลยอ่ะ กูรู้ว่ามาม่ามาม่าป๊าป๊า
จะเลือกมาทำไม
เหมือนผีต้อนรับ
ด่านนี้มันโคตรน่ากลัวเลย
ยาย ไม่
ไม่ใช่ว่ามีเตรียมมีตัวอะไรต้อนรับพวกกูนะ
ไม่กล้าเข้านี่พูดเลย กระดาษที่ไม่เคยรู้จัก
เออใช่ขนาดกูยังไม่กล้าเข้าเลยเฮ้ยกูเจออะไรอยู่ข้างบนอ่ะ
เอาแค่ไฟฉาย
โอ้ยเหี้ย ผีโยนของ
ไป